โอ้โอ้ รถอะไรมาเสียงรถอะไรมา รถไอติมมา โอ้
นั่นไงนั่นไง
ไปเล
ไปเลยไปเลย
ย ไปเลยไปซื้อไอติม
ซื้อไอติมเลย
อะไร
ร้อนอะไร
อะไร
เอาแตงโมแตงโม
เอาแต่
เอาพิซซ่า
แตงโม
พี่เหนือสมุทรเอาอะไร
เอาแตงโม นี่
แตงโม
แตงโมลูกโตใหญ่ๆ
เอาจ่ายตังค์
สองบาท
โอ้ ยี่ ใจพี่วะโอ้
ครบบ่
ครบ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 
อะไร ไม่เสด็จ แล้วเหนือสมุทรกินไอติมอะไร โอ้พี่เหนือสมุทร กินไอติมแตงโมเหรอครับ
ครับ
พี่เต้กินอะไร
เสื้อ
ผีเสื้อ เอาแข่งกันกินเร็วๆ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  อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงบอกเพื่อนๆสิ
จับ
เป็นอะไรหวานไหม หวานไหม
น้ำแตงโม
พี่เหนือกินแตงโม
ไอ้มาดำกินน้ำ
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ใช่
อร่อยแตงโม
พี่เหนือกินอะไรนะ
แตงโม
อร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเป็นยังไงหวานไหม
จ้า
หวาน หวานไหมลูก
หวานดู
หวานอยู่ อร่อยมากๆไหม
อร่อยมากมาก อร่อยจริงไปแล้ว
นั่งตรงนี้
ครับจ้ะ
วันนี้น้องเหนือสมุทรต้องลาไปก่อนนะครับขอตัวกินไอติมก่อน
บ๊ายบาย
ไอติมก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว บ๊ายบาย